โรงเรียนสวัสดีวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ตั้งอยู่หมู่ที่ 13 ตำบลกฤษณา อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน นักเรียนจำนวน 233 คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีนายพิชิต วงศ์เพชรชัย เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนสวัสดีวิทยา เป็นโรงเรียนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นศูนย์การเรียนรู้หุ่นยนต์ โรงเรียนสวัสดีวิทยา จึงมีแนวคิดที่จะนำเอาเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้กับกิจกรรมการเรียนรู้ภายในโรงเรียน โดยแบ่งเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ดังนี้ ระบบการรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ โดยใช้บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ประกอบกับเซ็นเซอร์ต่างๆ โดยมีหลักการคือ ใช้เซ็นเซอร์วัดความชื้นในดิน เมื่อความชื้นในดินต่ำกว่าที่กำหนดไว้ จะทำการรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ แสดงผลข้อมูลต่างๆ ผ่านหน้าจอในระบบ และผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน สามารถกดเปิดปิดน้ำได้ในตัวระบบแบบออฟไลน์ และผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนแบบออนไลน์ ช่วยในการควบคุม ให้สามารถรับรู้ค่าอุณหภูมิในอากาศและความชื้นในดิน ช่วยให้แบ่งเบาแรงงานคนที่ต้องมารดน้ำต้นไม้ทุกวัน ช่วยให้ความชื้นในดินอยู่ในช่วงที่เหมาะสมต่อสภาพการเจริญเติบโตของต้นไม้ โรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่โรงเรียนสวัสดีวิทยา ได้รับการสนับสนุนโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ จากโครงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวัน ที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารกลางวัน ซึ่งมีไก่ไข่อยู่จำนวน 100 ตัวต่อรอบการเลี้ยง ได้ปริมาณไข่เฉลี่ย 90 ฟองต่อวัน มีระบบการให้น้ำไก่ไข่อัตโนมัติ มีนักเรียนเป็นผู้ดูแลไก่ไข่ทั้งหมด ทั้งการดูแลไก่ไข่ การให้อาหาร การเก็บไข่ การดูแลโรงเรือน เป็นแหล่งการเรียนรู้นอกห้องเรียนเรื่องไก่ไข่ ผลผลิตที่ได้จะนำไปใช้ในโครงการอาหารกลางวัน และส่วนที่เหลือจะนำไปจัดจำหน่ายให้กับบุคคลภายนอกต่อไป โรงเพาะเห็ดโรงเรียนสวัสดีวิทยา ได้จัดทำแหล่งเรียนรู้โรงเพาะเห็ด เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้การเพาะเห็ดชนิดต่างๆ ความรู้เกี่ยวกับเห็ด ทั้งยังให้ความรู้ถึงกระบวนการเพาะเห็ด การดูแล ตลอดจนการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่ได้จากเห็ด โดยได้นำเทคโนโลยี ระบบอัตโนมัติมาใช้พ่นละอองน้ำ เพื่อควบคุมความชื้นในอากาศให้เหมาะสมกับการเพาะเห็ด ผลผลิตที่ได้ยังส่งต่อให้สหกรณ์โรงเรียน เพื่อจำหน่ายให้กับโครงการอาหารกลางวัน และจำหน่ายให้กับบุคคลภายนอก นี่คือส่วนหนึ่งของการประยุกต์นำเอาเทคโนโลยี มาช่วยจัดการเรียนรู้ในโรงเรียนสวัสดีวิทยา และเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน เพื่อต่อยอดให้นำไปสู่การใช้เทคโนโลยีนอกห้องเรียน ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ เห็นภาพชัดเจนถึงการนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน